สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ อันนี้คือ <coughs> ชั้นวางด้วง นี่กำลังตัด กำลังทำชั้นวางด้วง กระมังด้วงนะคะ อันนี้เป็นบ่อปลานะคะนี่ ตัวนี้เป็นบ่อปลาทำบ่อปลาด้วยฟางนะคะ นี่เป็นคอกไก่ เราจะมาดูมุมข้างนอกกันนะคะนี่ อันนี้เป็นคอกไก่นะคะ ล็อกคอกไก่ นี่เป็นล็อกคอกไก่ เดินไปก็จะเป็น บ่อปลาที่ทำจากก้อนฟางนะคะ บรรยากาศ นะคะอันนี้ก็ จะเอาไว้เลี้ยงแหนแดงนะคะ เป็นอาหาร โปรตีนให้กับไก่กับปลากับด้วงนะคะ อันนี้ บ่อเลี้ยงปลานะคะนี่ แล้วก็ อันนี้ก็อีกบ่อนึงนะคะนี่ เป็นพนักงาน ช่วย อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่งนะคะนี่ อันนี้จะเป็นบ่อใหญ่หน่อยนะคะนี่ ใส่น้ำแล้ว แล้วก็ จะมี อันนี้จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์